ตอนที่สอง ถูกต้องหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า เกมเสียงปริศนา สวัสดีครับเพื่อนๆผมวินนิ่งคนเดิมเพื่อนๆทายได้ไหมนี่คือเสียงอะไร เสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม เพื่อนๆรู้หรือยังครับว่าเราอยู่ที่ไหนใช่แล้วทะเล แต่ปัญหาคือผมไม่ได้มาเที่ยวครับผมติดเกาะเล็กๆเกาะนี้ได้เกือบสิบวันแล้วแรกๆมันก็สนุกดีนะอยากจะทำอะไรก็ทำตื่นตอนไหนก็ได้กินตอนไหนก็ได้จะเล่นอะไรก็ได้จะส่งเสียงดังอะไรตอนไหนก็ได้แต่มันเหงามันน่าเบื่อมากเลยอยากกลับไปหาทุกคนแล้ว
พี่วินนิ่งถึงบ้านแล้วหลับมาตลอดทางเลย
ถอดทิ้งไว้ตรงนี้แหละแป๊บเดียวเองพรุ่งนี้ก็มาใส่ใหม่แล้วจะต้องพิธีรีตองอะไรนักหนารีบไปเข้านอนเถอะง่วงจะแย่แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ดูสิทุกคนเก็บข้าวของอย่างเป็นระเบียบก็เพื่อความสะอาดสวยงามสบายตาหามาใช้ก็ง่ายแถมไม่เกะกะและไม่เป็นอันตรายด้วยนะเราต้องช่วยกันสิ เฮ้อ ง่วงจังเลย
ไม่ได้นะพี่วินนิ่งไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวต้องมาจัดกระเป๋าไปโรงเรียนพรุ่งนี้ด้วยนะ
สวัสดีวินนิ่งวินนี่ไปเที่ยวทะเลมาหลายวันเป็นยังไงกันบ้าง
พี่วินนิ่งสนุกใหญ่เลย เล่นน้ำทั้งวัน
เนี่ยดูสิคงเพลียขนาดหลับบนรถมาตลอดทางนะ
บาลองโซ่ฉันฝันว่าฉันไปติดเกาะมาน่ะมีฉันคนเดียวทั้งเกาะทำอะไรก็ได้อย่างใจทุกอย่างเลยมีอิสระเสรีมากที่สุดแล้วเนี่ยแต่พอตื่นมากลับถึงบ้านในหัวฉันเหมือนมีคนสองคนคอยต่อสู้กันตลอด ใจหนึ่งก็อยากทำทุกอย่างตามใจแต่อีกใจหนึ่งก็บอกให้ทำในสิ่งที่คนอื่นๆเห็นว่าควรทำ
ฉันก็เคยเป็นนะบาลองโซ่เหมือนมีสองคนอยู่ในหัวจริงๆ
งั้นเหรอ พวกเธอยังจำดาวที่เต็มไปด้วยขยะนั้นได้ไหม
ได้สิ เพราะคนบนดาวนั้นอยากทิ้งขยะที่ไหนอย่างไรก็ได้
และดาวที่กลายเป็นดาวรกร้างล่ะ พอคนขับรถไม่มีวินัยจนเกิดอุบัติเหตุไปทั่ว
ใช่ พวกเธอเคยเห็นแล้วว่าคนเราทำตามใจตัวเองทุกเรื่องไม่ได้ เราต้องคิดก่อนเลือก ระหว่างสิ่งที่ถูกใจกับสิ่งที่ถูกต้อง ฉันดีใจนะ ที่พวกเธอรู้จักคิด ควบคุมตนเอง และเลือกทำในสิ่งที่ควรทำมากกว่าสิ่งที่อยากทำอย่างเดียว มานี่สิ ฉันจะพาไปดูอะไร อาชญากร หรือนักโทษที่ทำผิดกฎหมายหลายๆคน เป็นเพราะเขาเลือกไม่ได้ ระหว่างสิ่งที่ถูกต้องกับสิ่งที่ถูกใจนี่แหละ
แล้วเราจะต้องปฏิบัติตามแต่สิ่งที่คนอื่นบอกให้ทำตลอดไปใช่ไหม
โอ้โห นี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ แต่เดี๋ยวฉันจะให้เธอตอบคำถามนี้ด้วยตัวเอง ว่าแต่เธอจำรัฐธรรมนูญได้ไหม
ได้สิ ก็คือกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ
เป็นคู่มือที่บอกว่าเราทุกคนมีสิทธิ หน้าที่ และเสรีภาพอย่างไรบ้าง
เก่งมาก สิทธิ หน้าที่ และเสรีภาพของคนไทยอยู่บนหลักการของความเสมอภาค หรือความเท่าเทียมกัน เพื่อให้ทุกคนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่าง
ปลอดภัย
ปลอดภัย เป็นสุข
เป็นสุข
และเป็นธรรม
และเป็นธรรม
หนึ่ง สิทธิคือสิ่งที่เราได้มาในฐานะที่เราเป็นคนหนึ่งในสังคมนั้น สอง หน้าที่คือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เป็นธรรม สาม เสรีภาพ คือความสามารถในการเลือกทำหรือไม่ทำสิ่งใดตามความต้องการของเรา วินนิ่ง เธอลองนั่งเก้าอี้สามขาตัวนี้ดูสิ ถ้าทั้งสามขามีความสมดุลกัน มันก็จะเป็นพื้นฐานที่มั่นคง แข็งแรง รองรับความเป็นอยู่ของพวกเราได้ แต่ถ้าขาไหนที่ผิดสัดส่วน มันจะเกิดความไม่สมดุลในชีวิตของเรา ส่วนมาก สิทธิ หน้าที่ และเสรีภาพจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน เช่น เรื่องเรียน เด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษา มีหน้าที่ที่ต้องเรียน แต่ก็มีเสรีภาพในการเลือกสถานที่ และรูปแบบการเรียน สำหรับคนไทยทุกคนก็มีสิทธิในการอาศัยอยู่ในประเทศ ที่มีการพัฒนาและบริการสาธารณะที่มีคุณภาพ ทั่วถึงและเท่าเทียม มีหน้าที่ในการทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด และมีเสรีภาพในการทำสิ่งต่างๆ ที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย หรือไม่ละเมิดผู้อื่น เมื่อเรามีอายุครบ สิบแปด ปี เราจะมีสิทธิในการเลือกตั้ง และเรามีเสรีภาพในการเลือกคนที่เราคิดว่าเหมาะสม เพื่อเป็นตัวแทนของเราเข้าไปบริหารประเทศ เป็นหน้าที่ที่ต้องไปเลือกตั้งทุกครั้ง
อือหือ ทุกสิ่งทุกอย่างสัมพันธ์กันไปหมดเลย
ฉันเข้าใจแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว กติกาในการอยู่ร่วมกันมันจึงสำคัญจริงๆ และมันไม่ใช่การบังคับให้ทำตาม แต่มันเป็นข้อตกลง เพื่อให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและเท่าเทียมกัน
เก่งมาก เห็นไหม เมื่อเราตั้งใจฟังและคิดตาม เธอจะตอบคำถามได้ด้วยตัวเอง และเพื่อเป็นรางวัลของพวกเธอ ฉันจะพาพวกเธอไปที่หนึ่ง บ้านของเล่นมหัศจรรย์ ในนั้นจะมีของเล่นทันสมัย มหัศจรรย์มากมาย ที่เธอจะไม่ได้พบจากที่ไหน เมื่อพวกเธอเข้าใจสิทธิ หน้าที่ และเสรีภาพแล้ว เธอจะได้รับสิทธิ์เข้าไปในบ้านหลังนี้ และมีเสรีภาพที่จะเล่นอะไรก็ได้
แต่ต้องไม่รบกวนผู้อื่นใช่ไหม
ฮ่าฮ่า
ใช่เลย แล้วหน้าที่ล่ะ
ก็คือเราต้องเคารพสิทธิของคนอื่นที่เล่นอยู่
เรามีหน้าที่ควบคุม ยับยั้งชั่งใจตัวเอง ให้เล่นอย่างเหมาะสม ไม่รบกวน หรือสร้างความเดือดร้อน ความรำคาญแก่คนอื่น
แล้วต้องดูแลของเล่นที่อยู่ในห้องนั้นให้อยู่ในสภาพดีด้วย ตกลงไหม
ได้เลย จบแล้วจบแล้ว เพื่อนๆ แต่ฉันว่าเรามาเปิดอย่างอื่นนั่งดูไปเรื่อยๆ เพลินๆดีกว่า เมื่อกี้ฉันเห็นยังมีรายการอีกเยอะแยะเลย น่าสนุกทั้งนั้น หรือไม่ก็แค่ไปเล่นเกมในคอมพิวเตอร์ดีกว่า
เพื่อนๆไม่หลงกลนายหรอกนะเรารู้ว่าเราควรแบ่งเวลาให้เหมาะสม มีหลายกิจกรรมที่เราควรทำ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย เล่นกับเพื่อน ทบทวนการเรียน ช่วยผู้ใหญ่ทำงานบ้าน
เพื่อนๆจะเลือกอะไรกันครับ
เพื่อนๆจะเลือกอะไรกันครับ